บรรเลงโดยพิพาทมอญประยุกต์สอชิสนุ คลองเจ็ดลำลูกกา จัดชุดใหญ่เลยครับเมเล่ให้ช้างเต้น จัดไป พิพาทมอญประยุกต์สอชิสนุ คลองเจ็ดลำลูกกา เอาเดี๋ยวแม่แม่เตรียมเตรียมเตรียมเสริมกำลังให้แดนเซอร์นะ เตรียมกำลังเสริมให้แดนเซอร์นะแม่แม่นะเอาลูกเอา เอาเจ๊ก็เอาเขาด้วยเอาโยกเจ๊โยก เออ เจ๊ก็โยกด้วยเอาเจ๊ ครับ พิพาทมอญประยุกต์ต่อชิสนุ จัดเมเล่ให้ช้างเลย จบไป เออ
ระวังท่อเด้อโอ๊ต
เจ้า เอาแม่แม่เตรียมนะเตรียมเติมน้ำมัน เตรียมนะเติมน้ำมันให้ช้างนะ เตรียมเติมน้ำมันให้ช้างนะแม่แม่นะ
เสียงแรงมาก เสียงเขาแบบเต็มที่เลย
บอกอาเต็มนะคะผลไม้ให้ลูกๆหน่อย
อ่าให้รางวัลลูกๆนะผลไม้จัดมาเลยจ้าถาดละยี่สิบบาทห้าถาดร้อย เออ เป็นไงเป็นไงนี่ เต้นกันสนุกเลย
แล้วเราต้องไปอยู่แถวหน้าวัด
ใช่ใช่ ตรงที่หน้าวิหารหลวงปู่อ่ะ มีที่ด้วยนะหนู
ไม่ไม่รู้เลย
เพราะคนแน่นเลยไหมตรงนั้นเห็นไหม เออ นี่
ไปเดินเล่นไหมล่ะไปดูไหม
ได้เดี๋ยวเลยไปก็พาไป คำนับหลวงปู่สักหน่อย เออ เอาละ เดี๋ยวจบเพลงอ่ะเดี๋ยวฮะแม่แม่เตรียมเติมพลังให้ลูกนะเดี๋ยวจะพาลูกๆไปเคารพ ยูฮูปรบมือ ขอบคุณพี่พัฒน์มอนต่อที่หนูอ้าวมาแม่แม่มาเติมรางวัล เติมเติมน้ำมันให้ลูกๆเติมน้ำมันให้ลูกๆแม่เอ้ยเอาจับหน่อยโอ้เพิ่งเคยเพิ่งเคยได้จับไปพันนี้แขนอ่อนนี่นี่ไปนี่ ไม่รู้ ไม่รู้เลยว่าขาตั้งกล้องมันหนักอะไรขนาดนี้ อ้าว กลับยังไงล่ะอ๋ออ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เอามาจ้าแม่
ขายต่อ
ขายวันนี้เป็นวันน้ำหมากบันเทิงขายอาหารช้าง จาก Elephent Thailand เวลานี้ตะกร้าละยี่สิบบาทนาทีทองสำหรับวันนี้เวลานี้และงานนี้เท่านั้นให้รางวัลลูกๆลูกๆเต้นในแม่ๆดูเป็นไง เย้สาธุ ให้ร่ำให้รวยนะแม่นะ ชื่ออะไรนะสุอะไร
แม่เดือน
แม่เดือนสาธุแม่คุณเอ้ยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแม่นาโนด้วยให้เงินมากองให้ทองมาเกยนะแม่นะเดินทางไปไหนให้แปดภัย อ้าวจัดไปจ้า แตงโมหวานหวานเย็นเย็นแม่โอ้โหชุ่มหัวอกเอาเอาเอา ชุ่มหัวอกเลย เอาจ้าก็เห็นเสือว่าแหมเสียดายถ้าไปเต้นหน้าวิหารหลวงปู่แจ๋ววันนี้ เสียดายเอาไว้คราวหน้าเอาไว้คราวหน้า นะอ้าวมาแล้วแม่แม่เดือนมาแล้วห้าร้อยให้รางวัลลูกๆหน่อยแตงโมเย็นๆชุ่มคอชุ่มหัวอก เออ นั่นเต้นจนขนหลุดขนร่วงเลย <coughs> ขออภัยอาจจะ I love you ไปสักนิดนึง
เห็นหัวมันหี
จ้าแม่ มานะ อ้า มาหน้างานหน้าไลฟ์อีกหนึ่งร้อยคะแนนแม่รัฐ อันนี้แม่อะไรแม่อะไร
แม่โอโอ
แม่โอโอ
แม่รัตยาหนึ่ง
แล้วก็แม่รัตยาอีกหนึ่งร้อยคะแนนทั้งสองแม่เลยนะให้เงินมากองให้ทองมาเกยนะแม่นะจะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะจ๊ะนะให้โชคดีให้โชคดีเป็นเศรษฐีวันข้างหน้าเออให้ได้คู่ที่รู้ให้ได้ชู้ ที่งามเออมาจ้าแม่อ่าแม่มาลี เอฟ ซี บัวตัวยองอีกหนึ่งร้อยคะแนนเดี๋ยวเดินไปจ่ายเอาแม่มาลีมาเดินมาจ่ายจ้าโอ้เอากันตรงนี้แหละไม่ต้องไกลนะแตงโมหวานหวานไม่หวานไม่เชื่อว่าหวานชิมก่อนให้ช้างกินก็ได้ เออ ฉันอาจจะเสียงดังไปนะไม่รู้ในจอดังแค่ไหนไม่รู้
ใครชิมอ่ะ
ถนัดถนัดดังอย่างนี้
ชิมก่อนก็ได้เนี่ยใครชิม
เอา
หวาน
ตะกร้าละยี่สิบนาทีทองนี่แม่มาลีหรือใครเนี่ยไหนแม่มาลี โอ้ยสาธุ ให้ร่ำให้รวยต่อวันต่อคืนนะแม่นะ เออ
อ่า
เอาให้โชคดีชั่วโมงนี้นาทีทองนะจ๊ะตะกร้าละยี่สิบบาทปกติไม่เคยขายนะตะกร้าละยี่สิบเนี่ย
ไม่ใช่
เออใครใครมาอีกไหมมีมาเย่เย่เย่ที่ไหนจ๊ะที่นี่ที่วัดลำกระดานคลองสำวากรุงเทพพระมหานคร หรือว่าจะมาง่ายๆก็มาเส้นลำลูกกาก็คลองเจ็ด นะจ๊ะคลองเจ็ดแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาเส้นนิมิตใหม่จะไปมินบุรีหรือว่าจะมาลงมินบุรีแล้วก็ มาทาง เลี้ยวมานิมิตใหม่มุ่งหน้าลำลูกกาถึงเหมือนกันจ้ะ อยู่ถึงพรุ่งนี้จ้ะพรุ่งนี้วันสุดท้ายบ่ายๆเท่านั้นยังมาทันพรุ่งนี้เช้าวันอาทิตย์หยุดงานมาแต่เช้า
แม่อังหนึ่งร้อยค่ะ
อ้าวอ้าวให้ร่ำให้รวยแม่คุณเอ้ยให้โชคดีสีสวัสดิ์
โมไหม
ให้
ยายยาย
ให้เงินมากองให้ทองมาเกยนะจ๊ะเออ มาจ้าแม่จ๋า
มี
อ้าวอ้าว
อีกตะกร้า
มากันนี่ช้างคอแห้งแล้ว
แม่อังค่ะครบแล้วนะคะ
เพราะว่าเต้นกันเต็มที่เลย เออเต้นกันเต็มที่ เอฟ ซี มาก็ช่วยกันซื้อน้ำ น้ำในที่นี้คือน้ำแตงโม น้ำแตงโม จ้า
นั่นไงข้างหลังอะเท่าไหร่เท่าไหร่
เออ มาจ้ามาจ้า ในไลฟ์จ๋า เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าท่าน
พี่โบสวัสดีค่ะ
เลขงามเลขมงคล จ้า ไอคลิปลูกก่อนอ้าวได้ทั้งนั้นได้ทั้งนั้น ฝากนะจ๊ะฝากด้วยฝากด้วยวันนี้น้ำหมากบันเทิงมาไลฟ์ขายอาหารช้างให้กับทีมงาน Elephent Thailand เขาเรียกว่าช่องพี่ช่องน้องช่องน้าช่องหลาน ใครจะติดต่อช้างแห่งาน ติดต่อผ่านน้ำหมากก็ได้หรือติดต่อไปที่เพจ Elephent Thailand เออฝากไปถึงเสือถึงสิงห์นะเอออ้าวใครที่ดูช่องน้ำหมากก็เหมือนกันจะเอาบวชลูกบวชลูกหาน้ำหมากไปทำมาพันหน้ากันพอหาช้างไปให้แห่ด้วยเออเอาจัดไปจัดไปแม่อุสุมาเหรอ มาอีกสองร้อยคะแนน
แม่อุสุมาสองร้อย
จ้า แม่อุสุมาสองร้อยคะแนนเอาขอให้ร่ำให้รวยนะแม่นะ อ่าสิ สิรยา อ๋อเอามาจ้าหนึ่งร้อยคะแนนโอนไปเลยจ้า โอนไปเลยที่ช่องแฝดสยามนะจ้าบัญชีแฝดสยามจ้าแม่อุสุมา อ้าวอ้าวอ้าวเอาแม่ แม่ศิริยาแม่ศิริยาอีกหนึ่งร้อยคะแนนจ้ามาไว้
หนึ่งร้อยค่ะ
เอ้าทางด้านช่องน้ำหมากตอนนี้ที่ดูอยู่ไปที่ไลฟ์ ช่อง Elephent Thailand ไปดูในไลฟ์ Elephent Thailand นะจ๊ะนะจ๊ะฝากไว้เท่านี้จ้า
ไปแล้วนะคะ